สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ เช้านี้นะครับขออนุญาต พาทุกท่านมาทบทวนกราฟนะครับ ทบทวนกราฟว่า วันนี้เราจะเล่นไปในทิศทางไหนนะครับ จากกราฟนะครับวิ่งขึ้นมาเป็นเทรนด์นะครับ จากราคา สามสามหนึ่งศูนย์ วิ่งขึ้นไปจนถึงราคาสูงสุดในรอบนี้คือ สามพัน สี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ ตรงนี้นะฮะ จากกรอบใหญ่ตรงนี้นะครับ กราฟได้ทำการหลุดเทรนเส้น trend line นะครับ ลงมาทะลุ แนวรับ อยู่ที่ในกรอบ สามพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ ลงมาทะลุแนวรับตรงนี้ นะครับ แต่ก็ยืนได้ครับ ตอนนี้ราคากำลังจะกลับตัวขึ้นไป test แนวต้าน นะครับ ทีนี้เราจะเล่นหน้าไหนในวันนี้นะครับอ่าอันนี้คือคำถาม เราจะเล่นหน้าไหนในวันนี้ ถ้าดูกรอบใหญ่ตรงนี้นะครับ กราฟขึ้นไปทำ A อันนี้คือ A นะครับ ลงจากกราฟกำลังลงมาทำ B แล้วก็จะขึ้นขึ้นไปทำ C นะครับ อันนี้คือกรอบใหญ่ ผมจะยกกรอบใหญ่ไปไว้ด้านข้างก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าดูในส่วนของ กรอบเล็กนะครับ กราฟกำลังย่อตัวลงมา ทำ A นะครับ A น่าจะจบแล้ว กราฟจะกลับขึ้นไปทำ B B จะกลับขึ้นไปราคาไหนผมว่าน่าจะ เป็น supply แท่งสีเขียวเล็กๆนี่นะครับของ time frame หนึ่งชั่วโมง คือราคาสูงสุดประมาณ สามสี่หนึ่งเก้า ราคาจะกลับขึ้นไปที่ สามสี่หนึ่งเก้า นะครับ สามสี่หนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้า แล้วก็ย่อตัวกลับลงมาทำ C C สามารถทำได้เสมอ ราคา A ราคาหัว A และสามารถหลุดลงมาได้ นะครับ ผมว่าถ้าหลุดลงมาก็จะราคาประมาณ สามพัน สามร้อยหกสิบห้า ประมาณนี้นะครับ ผมลากมาไว้ที่ สามพันสามร้อยหกสิบห้า แล้วกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตีตรงนี้ โอเคนะครับ สรุปง่ายๆวันนี้นะครับ สรุปง่ายๆวันนี้เราจะเล่นอะไรนะครับ เราจะเริ่มบายกันนะครับ ที่ราคาโซนนี้ กลับไปขายที่ราคาโซนนี้ นะครับ นี่โซนนี้คือโซนไหนนะครับ ผมจะเดี๋ยวลบเส้นเทนเส้นนี้ออกก่อนนะครับ เราจะบายนะครับ เราจะบายนะครับ ถ้าราคาไม่หลุดราคา ถ้าราคาไม่หลุดโซนนี้นะครับ ย่อลงมาปุ๊บ เราจะทำการบายนะครับ เปิดไม้บาย ขึ้นไปขายที่ supply เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆนี่นะครับ สีเขียวเล็กเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย ขยายให้ดูครับ นะครับ เป็น supply ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกรอบ supply ให้ทุกท่านดู เนี่ยครับ กรอบสีนี้จนถึงราคา มองไม่เห็น โอเค เนี่ยครับ กรอบสีกรอบของ doji สีเขียวเล็กตรงนี้นะครับ อันนี้คือ supply ทั้งกรอบนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบ จนถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ กรอบนี้ถ้าราคา กราฟกลับขึ้นมา retest กรอบนี้สามารถที่จะ ลงได้นะครับสามารถที่จะลงได้ เราก็จะวาง stop loss ไว้ตรงที่ สามพันสี่ร้อย ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็น stop loss เมานะครับ ขยาย ให้ไปดูนะครับ จะเห็นว่าปลายไส้ของ time frame สิบห้า ตรงนี้เป็นเมานะครับ เป็นเมานะครับ ใน time frame สิบห้า เราจะเห็นว่ามี demand อยู่หลายตัวนะครับ ก็คือ demand มีสีเขียวครับ เอ้ย ขออภัยนะครับ มี supply นะครับ มี supply สีเขียวคือ supply อยู่หลายตัวนะครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะครับ มี supply อยู่ สามตัว เพราะนั้น supply เนี่ยถือว่าเป็นแนวต้านนะครับ ถ้ากราฟวิ่งมาชนแนวต้าน กราฟก็จะทำการทำอะไรครับ กราฟก็จะย่อลงมา โอเคนะครับ เราจะ buy ขึ้นมาเพื่อ ขายในราคาโซนนี้นะครับ ไม้ buy เราจะขายในราคาโซนนี้นะครับ โซนนี้คือโซนไหน สามพันสี่ร้อยสิบ จนถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ เราจะขายทำกำไรและเราจะเริ่มวางไม้ sell ที่ราคาโซนนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะ วาง sell ที่ราคา สามพัน สี่ร้อยสิบ จนถึง สามพันสี่ร้อยยี่สิบ ตบ sell ลงมานะครับ ตบ sell ชุดนี้ลงมา เพื่อมาขาย ในราคา low เดิมจนถึง เนี่ยนะครับ ขออนุญาต ทำเป็น เอช หนึ่ง แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจ เราจะตบ sell ชุดนี้ราคาโซนนี้นะครับ ลงมา เพื่อมาขายในราคา low เดิมนะครับ low เดิมคือจะจบ C นะครับ อาจารย์บอกว่า low เดิมคือจบ C เราสามารถแบ่งขาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ low เดิม แล้วก็กันทุนนะครับ ถือมาขาย C ที่เส้นสีเหลืองนะครับ สามพันสามร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้คือแผนนะครับ สรุปแผนในวันนี้คือเราจะบายขึ้นไปเพื่อ ขาย กรอบบนนะครับ แล้วก็เซลล์กรอบบนลงมาเพื่อขายเส้นสีเหลือง โอเค ทุกคนเข้าใจนะครับอ่า อันนี้ก็คือแผนในการเล่นวันนี้นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ สามารถที่จะ มาเรียนรู้ด้วยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ